กระจายบอกเลยว่าฝุ่นตลบกบแป้วน้ำต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างหนีต่างคนต่างไปต่างคนต่างไม่ยอมแม่คำไหลก็ไม่ยอมเทพศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ยอมแม้แต่ตัวห่างตอนนี้เขาดูจากสายตาตอนว่าห่างออกไปแค่นิด เดียวไม่เกิน3 บาทว่ายังไงแม่คำไหลแม่คำไหลจะผ่านได้หรือไม่ผ่านนะครับท่านผู้ชม
เอาละครับผ่านไม่ผ่านผ่านสายหูสายตาพี่น้องอย่างนี้นะเพราะว่าเทพศักดิ์สิทธิ์ก็พยายามจะหลุดหนีตี
เที่ยวสุดท้ายนั่นก็คือเรือเจ้าแม่คำไหลกับเทพศักดิ์สิทธิ์ครับ เชิญครับนำเรือขึ้นสู่จุดปล่อย
มาแล้วจ้า
เอาครับออกมาก็ใส่กันมาแบบแนบแน่นก็รู้ผลทันทีเลยครับเพราะว่าเจ้าคำไหลก็ถึงจะยอมศิโรราบพี่น้องประเภทถ้วยของแล้วพี่น้องเลยเพราะว่าเทพศักดิ์สิทธิ์ยังไงยังไงก็เป็นผู้หนึ่งในสายอยู่แล้วพี่น้องเจ้าบาสุรินทร์ก็คงจะมาแรงน้ำใจเลยครับพี่น้องเลยเพราะว่าเจ้าบาทกันอยู่ในเถียงกันก็คือเจ้าแม่คำไหลพยายามประคับประคองน้องพี่ยอมศิโรราบว่าเที่ยวนี้ยังไงยังไงก็ความพยายามแบบอันดับที่4ที่6โหแน่นอนเทพศักดิ์สิทธิ์เริ่มบีเริ่มบีเริ่มคุมเชิงเริ่มคุมเชิงมาแล้ว
เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชมจับตาดูเจ้าแม่คำไหลครับร่องน้ำสีแดงพบกับเรือเทพศักดิ์สิทธิ์ครับร่องน้ำสีน้ำเงินโอ้โหตอนนี้ทะยานออกมานี่คือคู่สุดท้ายครับพี่น้องจับตาดูที่เทพศักดิ์สิทธิ์บอกว่าไม่ยอมเทพศักดิ์สิทธิ์เจ้าแม่คำไหลบีบยิ่งมาเป็นกอดคอกันไปเป็นอยู่ใส่กันไปแล้วครับท่านผู้ชม
เอาละครับท่านผู้ชมมาดูว่าจะกอดคอหอมแก้มกันไปถึงไหนว่ายังไงแม่คำไหลแม่คำไหลเจอเทพระวังเจ้าแม่กับเทพใครจะอยู่ใครจะไปว่ายังไงเทพศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ยอมได้โลกน้ำสีเงินเปิดทางกันสับกันมาแบบน้ำแตกกระทิ้งกระจายแบบไม่มีใครแซงใครโอ้โหสู้กันแบบสุดท้ายว่ายังไงเจ้าแม่คำไหลก็ไม่ยอมครับโอ้โหกระโดดเถิดเถิงมาเลยทีเดียวแบบน้ำแตกกระทิ้งกระจายบอกเลยว่าฝุ่นตลบกบแป้วน้ำต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างหนีต่างคนต่างไปต่างคนต่างไม่ยอมแม่คำไหลก็ไม่ยอมเทพศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ยอมแม้แต่ตัวห่างตอนนี้เขาดูจากสายตาตอนว่าห่างออกไปแค่นิด เดียวไม่เกิน3 บาทว่ายังไงแม่คำไหลแม่คำไหลจะผ่านได้หรือไม่ผ่านนะครับท่านผู้ชม
เอาละครับผ่านไม่ผ่านผ่านสายหูสายตาพี่น้องอย่างนี้นะเพราะว่าเทพศักดิ์สิทธิ์ก็พยายามจะหลุดหนีตีห่างเลยครับชะลอความเร็วในการสมดุลในการเข้าเส้นชัยไม่อยากจะท่านผู้ชมเสียอารมณ์เพราะว่าเจ้าแม่คำไหลพยายามจะขยับมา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 เพราะว่าเทพศักดิ์สิทธิ์นั้นเล่นคุมเชิงแล้วเล่นคุมเชิงแล้วเทพศักดิ์สิทธิ์คุมเชิงแล้วคำไหลว่ายังไงพยายามบีมานิดๆบีมาหน่อยๆตายแล้วก็มองเบิ้งมาสินไส้แผนกสู สุดท้ายก็
เรือ เข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันเรือเที่ยวสุดท้ายในรอบแรก เจ้าแม่คำไหลล่องน้ำสีแดงพบกับเรือเทพศักดิ์สิทธิ์ร่องน้ำสีน้ำเงิน ก็เป็นอันว่า คณะกรรมการเส้นชัยครับร่วมกันตัดสินให้เรือดีล่องน้ำสีน้ำเงินครับในนามของเทพศักดิ์สิทธิ์เป็นฝ่ายชนะอีกเที่ยวครับท่าน กับพี่น้องชาวเรือที่เคารพรักอย่างสูงครับ